ปล่อยกระจงควายคืนสู่ป่าชุ่มชื้นตะรุเตา นายโกวิท สันตจิต ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก พร้อมอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา นักท่องเที่ยวต่างชาติ ชาวบ้าน ร่วมกันปล่อยกระจงควายจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว บนพื้นที่ป่าชุ่มชื้น อ่าวตะโลวาว เกาะตะรุเตา ภายหลังทางสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุง จังหวัดพัทลุง นำกระจงควายจากป่าใหญ่บนเกาะตะรุเตา อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ไปเพาะเลี้ยงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำนวน หก คู่ เพื่อผลิต คัดเลือก และรักษาสายพันธุ์กระจงควาย และคัดเลือกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ พร้อมเป็นการฟื้นฟูประชากรกระจงควาย ให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศ ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมปล่อยและเก็บภาพไว้ นายโกวิท สันตจิตกล่าวว่า กระจงควายเป็นสัตว์ป่าที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากถูกคุกคาม ป่าถูกบุกรุก พื้นที่ป่าชื้นลดลง เพื่อไม่ให้กระจงควายสูญพันธุ์ จึงดำเนินโครงการการเพาะพันธุ์กระจงควาย และปล่อยกระจงควายคืนสู่ธรรมชาติ เป้าหมายคือการผลิตกระจงควายได้ปีละไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ตัว คัดเลือกเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ปีละไม่ต่ำกว่า สิบเก้า ตัว ลักษณะการปล่อยในครั้งนี้ คือต้องทำกรงเล็กแบ่งกรงละ สาม ตัว ตัวผู้ หนึ่ง ตัว ตัวเมีย สอง ตัว ให้รู้สึกคุ้นชิน ก่อนปล่อยออกกรงใหญ่ ซึ่งล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งบนพื้นที่หนึ่งไร่ และติดตามก่อนปล่อยสู่ผืนป่าต่อไป
สืบเนื่องจากว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าเนี่ยเราได้มีการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าได้จำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นปัญหาอุปสรรคที่ทาง บุคคลส่วนใหญ่คิดว่าเราจะเพาะเลี้ยงเพื่อไปทำอะไรกันนะครับทางกรมเราก็เลยมีนโยบายว่าจะทำกิจกรรมโครงการปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติขึ้นมา ซึ่งรัฐบาลนั้นก็ให้ความสนใจโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนี้ได้มีได้สั่งการให้เราทำโครงการอย่างนี้ขึ้นมา พอพูดถึงกระจงควายปุ๊บเราก็ต้องรู้ว่า กระจงควายเนี่ยเป็นสัตว์ป่าที่หายากนะครับแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์จากประเทศไทย และในเมื่อสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าของเราเนี่ยสามารถเพาะได้จำนวนมากนะครับเราก็คิดว่าจะสามารถนำมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ได้นะครับ ที่เราเลือกตะลูเตานะครับเพราะเนื่องจากว่าเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเราได้จับกระจงควายหก หกคู่จากที่นี่ไปเพาะเลี้ยง แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างดีนะครับได้จำนวนมาก หลายร้อยตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าในการปล่อยครั้งแรกนะครับน่าจะมาปล่อยเขาในถิ่นที่เดิมที่เขาเคยอาศัยอยู่นะครับเพื่อที่จะได้ศึกษาตรงนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่จะนำไปใช้กับที่อื่นต่อไปในอนาคตนะครับ
ด้านนายวีระเชษฐ์ สงสมพันธ์ หัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุงกล่าวว่า หลังจากดำเนินการปล่อยในกรงใหญ่ที่จัดไว้แล้ว ก็จะเข้ามาดูการปรับตัวของกระจงควายทุกเดือน เมื่อครบสามเดือน ก็จะปล่อยสู่ป่าตามปกติ สำหรับกระจงควายนั้น เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเลี้ยงลูกด้วยนม เป็นกระจงที่มีขนาดใหญ่ที่สุด รูปร่างหน้าตาคล้ายกระจงหนู แต่มีขนาดใหญ่กว่าพบอาศัยตามป่าที่ราบต่ำใกล้แหล่งน้ำ มีถิ่นกระจายพันธุ์ตามภาคใต้ของพม่า คาบสมุทรอินโดจีน มาเลเซีย สุมาตรา บอร์เนียว และไทย ในประเทศไทยพบบริเวณภาคใต้และภาคตะวันออก ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว ปีละ สองถึงสาม ตัว
ครับหลังจากวันนี้นะครับที่ปล่อยสัตว์กระจงควายคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ก็ทางสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุงนะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ก็จะมาติดตามทุกเดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนหน้าจนถึงเดือนสิงหานะครับ ก็จะได้รู้ความเป็นมาความเป็นอยู่ของเขายังไงนะครับ ได้เขาได้ปรับสภาพอยู่ในพื้นที่ยังไง แล้วก็ สามารถปรับตัวได้ในพื้นที่หรือหรือไม่ยังไง แล้วก็ พอพร้อมเสร็จเราจะ ปล่อยออกจากกรงใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับ
ใช้เวลานานแค่ไหน
เพื่อติด ก็ประมาณสักสามเดือนครับ แล้วก็จะติดตามต่อไปนะครับ ในส่วนที่ทำเครื่องหมายปลอกคอนะครับ ก็ เป็นเพศเมียเพศผู้ก็เราจะได้ติดตามทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ